จักหมาน้อยผู้ใดแม่จ้ามาตายใส่ในสวนยาง มาหยอดน้ำกรด ลูกชายมาเห็นมันเลยเอิ้นมาเบิ่ง ว่ามันตายแต่เมื่อคืนนี่บ่ หรือตอนไหนบ่รู้ จนอืดพุ้น อีโตนซาด ฮอยกัดเต็มหลังอยู่ จักหมาผู้ใดกัด กะเทิงย้านหมาเจ้าของแหละกัด ฝังมันก่อนจ้า อีโตนมัน เบิ่งแหน่ หยอดน้ำกรดมื้อก็ได้มาขุดหลุมฝังหมา อีโตนซาดเนาะ เบิ่งแหน่ กำลังเป็นตาซัง ขุดหลุมแล้วนี่จ้านี่ โอ้ย ขุดอีกจักหน่อย พอได้ฝังนี่ล่ะ ข่อยก็เมื่อยกัน ข่อยหยอดน้ำกรด ข่อยฮ้อนแฮง โตนซาดมัน มาเห็นก็ฝังมันโลด กำลังเป็นตาแพงตาซัง ตาย จักหมาไผเนาะ พอละมั้งนี่ เมื่อย ฟ้าวไปหยอดน้ำกรด โตนซาดมึงเนาะ เอ้ย ฝังให้ จนหนอนขึ้นหรอ ไป ไปดี ไปดีสมสุขเด้อ แม่ก็มาถืกกัดถืกหยังอีก ซอยได้ส่ำนี้ล่ะ หมาทางอื่นทางใดก็อย่ามาขุดเด้อ อย่าให้มาเห็นเด้อ โตนซาด จนเหม็นแล้ว ตายแต่ตอนใด เนี่ยแม่นหมาเจ้าของกัดนำนี่ล่ะ ไป